ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารมีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีเจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาสเป็นองค์ประธานในการประชุม จากนั้นมีการแถลงผลการประชุมในประเด็นที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในเรื่องของการแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งต่างๆ โดยแต่งตั้งให้เจ้าวาดวัดปริวาสเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง ตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี ตลอดจนตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดและผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง
ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร มีการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาส เป็นองค์ประธานในการประชุม พร้อมกันนี้ที่ปรึกษามหาเถรสมาคม กรรมการมหาเถรสมาคม ตลอดจนผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมในการประชุม จากนั้นรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัชพลชัยพร ผู้รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม แถลงผลการประชุมว่า ที่ประชุมพิจารณาการเสนอขอจัดตั้งสำนักเรียนวัดสารอด ขอเปลี่ยนแปลงชื่อสำนักเรียน อนุมัติการขออนุญาตบูรณะวัดร้างก่อนขอยกขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษา เห็นชอบอนุมัติงบอุดหนุนวัดเพิ่ม ที่ประชุมรับทราบให้วัดยื่นคำขอเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เห็นชอบตามศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ วัดประยุรวงศาวาส เตรียมจัดงานวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ที่ประชุมได้แต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง ตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี ตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม รองเจ้าคณะจังหวัดราชบุรี ตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ อนุมัติตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอเพิ่ม และตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง
นมัสการท่านพระเถรานุเถระและเรียนพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับ วันนี้การประชุมมหาเถรสมาคม ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะที่เป็นฝ่ายเลขานุการของการประชุมมหาเถรสมาคมทุกครั้งก็มีเรื่องราวที่จะมากราบนมัสการและกราบเรียนให้พุทธบริษัททุกท่านได้ทราบในสาระสำคัญบางประการนะครับ ผมรองศาสตราจารย์ชัชพลชัยพร เป็นนักวิชาการศาสนาเชี่ยวชาญ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม ขออนุญาตนำเรียนเรื่องการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้คือวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชโปรดให้ดำเนินการตามระเบียบการประชุมมหาเถรสมาคม ดังนั้นสมเด็จพระราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ซึ่งมาประชุมมหาเถรสมาคมได้เป็นประธานนะครับ คือเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี เจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีได้เปิดการประชุมและได้ มีเมตตาอนุญาตให้ เลขาธิการ มหาเถรสมาคม คือผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้นมัสการ เสนอวาระการประชุมไปตามลำดับนะครับ ระเบียบวาระที่ต้องการที่จะนำเรียนแก่พุทธบริษัททุกท่านให้ทราบนะครับ ก็คือในเรื่องการเสนอเพื่อพิจารณาเรื่องที่เป็นการศาสนศึกษาและการศึกษาสงเคราะห์มีเรื่องการขอจัดตั้งสำนักเรียนวัดสารอดกรุงเทพมหานครนะครับ ด้วยท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลีแม่กองบาลีสนามหลวงได้มีลิขิตเสนอขอตั้งสำนักเรียนวัดสารอดซึ่งตั้งอยู่ที่แขวง ราชบูรณะเขตราชบูรณะกรุงเทพมหานครนะครับ ฉะนั้นกรณีนี้ประธานกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมแม่กองธรรมสนามหลวง และแม่กองบาลีสนามหลวงได้พิจารณาเห็นชอบแล้ว ฉะนั้นที่ประชุมก็มีมติอนุมัติให้ตั้งสำนักเรียนวัดสารอดกรุงเทพมหานครครับ อีกรายการหนึ่งที่เป็นเรื่องการศาสนศึกษาและการศึกษาสงเคราะห์นั้นคือการเปลี่ยนแปลงชื่อสำนักเรียนวัดกระทุ่ม เดิมนั้นเรียกว่าสำนักเรียนวัดกระทุ่ม แต่ว่าชื่อวัดนั้นเป็นชื่อวัดกระทุ่มเสือปลา เพื่อให้การตั้งชื่อสำนักเรียนนั้นสอดคล้องกับชื่อของวัด จึงเจ้าเจ้าสำนักเรียนวัดกระทุ่มจึงขอลิขิตมีลิขิตขอเปลี่ยนแปลงชื่อสำนักเรียนนะครับ เป็นสำนักเรียนวัดกระทุ่มเสือปลา จากนั้นได้มีการพิจารณาเรื่องการสาธารณูปการนะครับ คือการขอบูรณปฏิสังขรณ์วัดกู่ย่าน่านร้างจังหวัดลำพูนนะครับ เพื่อขอยกเป็น วัดที่มีพระภิกษุจำพรรษา นี่ก็เป็นระเบียบในทางการจัดการเรื่องสาธารณูปการนะครับ ว่าวัดร้างหลายๆแห่งนั้นมีเสนาสนะมีที่ดินมีที่ธรณีสงฆ์ต่างๆ แต่ว่าร้างจากพระภิกษุในการที่จะ บริหารจัดการดูแลไป สามารถที่จะฟื้นฟูขึ้นตามกฎเกณฑ์และกฎหมายต่างๆของคณะสงฆ์และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ ฉะนั้นกรณีของการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดกู่ย่าน่านร้างจังหวัดลำพูนขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษาก็เลยอยู่ในวาระในเรื่องการสาธารณูปการ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ยังมีอีกวัดหนึ่งคือการขอบูรณะปฏิสังขรณ์วัดประดิษฐวรารามร้างจังหวัดอุดรธานี ขอยกขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษา ฉะนั้นท่านพุทธบริษัททุกท่านสามารถที่จะติดตามการฟื้นฟูกลับขึ้นมาใหม่ของการ มีวัดกู่ย่าน่าน จังหวัดลำพูน และวัดประดิษฐวราราม จังหวัดอุดรธานี เพื่อที่จะได้ไปอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาในจังหวัดลำพูนและจังหวัดอุดรธานีต่อไปนะครับ ในเรื่องการจัดการศาสนสมบัติมีเรื่องสำคัญที่ใครจะนำเรียน ท่านทั้งหลายให้ทราบก็คือเรื่องการขออนุมัติเงินศาสนสมบัติกลาง เพื่ออุดหนุนโครงการเงินอุดหนุนวัดกลางใจชุมชน เรื่องมีว่าอย่างนี้ครับ คือปกติแล้วคณะสงฆ์จะได้พิจารณา วัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่น วัดพัฒนาตัวอย่างและอุทยานการศึกษาในวัดเป็นประจำทุกปี อย่างไรก็ดีงบประมาณของทางราชการที่สนับสนุนวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นก็ดี วัดพัฒนาตัวอย่างก็ดี หรืออุทยานการศึกษาในวัดก็ดีเนี่ย มีจำนวนที่เรียกได้ว่า ไม่ไม่อาจที่จะมาใช้ได้พอเพียงกับการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปในวันข้างหน้า ฉะนั้นในทางคณะสงฆ์จึงได้พิจารณาเห็นว่าเงินศาสนสมบัติ ที่มีอยู่นะครับ อย่างที่ผมได้เรียนไปคราวที่แล้วว่างานศาสนสมบัตินั้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเมื่อดอกผลของการจัดการศาสนสมบัติเกิดขึ้น ก็จะเข้าอยู่ในฝ่ายของศาสนสมบัติกลาง เมื่อมีเวลาที่เมื่อมีเหตุที่จะต้องใช้ในการทำนุบำรุงพระศาสนาเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการงบศาสนสมบัติกลางเนี่ยมาอุปถัมภ์ค้ำชูกิจการพระพุทธศาสนาได้ ในกรณีนี้คณะสงฆ์ได้พิจารณาเห็นว่า ควรที่จะนำเงินศาสนสมบัติกลาง หมวดงบกลางสำรองจ่ายเนี่ยเข้าอุดหนุนโครงการวัดใจกลางชุมวัดกลางใจชุมชน ซึ่งหมายความว่าเป็นการเพิ่มเงินรางวัลให้แก่วัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่น วัดพัฒนาตัวอย่างและอุทยานการศึกษาในวัดเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ท่านเจ้าอาวาสคณะสงฆ์แล้วก็พุทธศาสนิกชนที่ช่วยกันทำนุบำรุงสนับสนุนให้วัดนั้นสามารถที่จะเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นวัดพัฒนาตัวอย่างและอุทยานการศึกษาในวัดได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป วันนี้มหาเถรสมาคมก็ได้พิจารณาเห็นชอบให้สามารถใช้เงินศาสนสมบัติกลางนั้นในการอุดหนุนเพิ่มเติมเงินรางวัลแก่วัดที่มีผลงานดีเด่นดังกล่าวได้นะครับ เรื่องที่เป็นวาระนอกจากที่เป็นวาระอยู่ในแฟ้มเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องวาระจรที่เป็นวาระด่วนที่มีความสำคัญ ข้อหนึ่งที่พึงที่จะนำเรียนเพราะว่าเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับการจัดการวัดนะครับ ก็คือการ ยื่นคำขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก หกสิบแปด ด้วยเหตุที่ว่าสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้มีหนังสือแจ้งว่าคณะรัฐมนตรีได้ประชุมปรึกษากันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ลงมติว่า อนุมัติตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เสนอผ่อนผันให้ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่ได้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ก่อนได้รับอนุญาตและยังไม่ได้ยื่นคำขออนุญาตในระยะเวลาตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้และขอผ่อนผันมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ กรณีก็ปรากฏว่ายังมีส่วนราชการที่เข้าทำประโยชน์เหล่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มาเอ่อขอ ยื่นคำขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ตามมติคณะรัฐมนตรี ฉะนั้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เลย ระบุว่าสามารถที่จะยื่นคำขอได้ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับนับแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติในครั้งนี้ ซึ่งเมื่อนับระยะเวลาแล้ว ฟังดูก็สับสนนะครับ แต่ขอสรุปวงเล็บง่ายๆเลยแล้วกันว่าการยื่นคำขออนุญาตเพื่อที่จะใช้พื้นที่ป่าไม้ตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวเนี่ยต้องยื่นมาในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยโครงการที่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐจะยื่นคำขออนุญาตดังกล่าวได้ต้องเป็นโครงการที่ได้เข้าใช้ทำประโยชน์พื้นที่ป่าไม้ก่อนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นในทางปฏิบัติก็คือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจึงแจ้งมายังหน่วยราชการต่างๆให้ยื่นคำขอให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในกรณีนี้ วัดวาอารามที่อยู่ในพื้นที่ป่าไม้นะครับ ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขดังกล่าวแล้ว จึงมีการยื่นคำขอมาหลายพันรายนะครับ แล้วก็ ข้อมูลทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้พิจารณาอนุมัติแล้วเนี่ยนะครับ โดยที่เป็นอำนาจของทางจังหวัดในแต่ละจังหวัด ก็คือ มีไปประมาณ เก้าพัน กว่าวัดแล้วนะครับ มี เก้าพัน กว่าแห่งแล้ว ยังคงค้างอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าแห่ง ก็จะได้มีการประสานไปยัง จังหวัดนะครับ พุทธศาสนาจังหวัด แล้วก็ทางจังหวัดที่มีหน้าที่รับผิดชอบนั้น เพื่อเร่งรัดให้ดำเนินการยื่นคำขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ตามมติคณะรัฐมนตรี ซึ่งได้กำหนดเอาไว้ว่าให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย่อมเป็นไปตามเงื่อนไขและกฎเกณฑ์ตามกฎหมายและระเบียบทั้งสิ้นนะครับ ไม่ใช่ว่ายื่นขอแล้วได้กันทุกรูปทุกรายก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วก็กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องอยู่ อย่างไรก็ดีถ้าเกิดว่าเข้ากฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบทั้งปวง มีวิธีการที่ถูกต้องชอบด้วยกระบวนการแล้วก็สามารถที่จะ ยื่นขอมาเพื่อขออนุมัติในการที่จะเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ได้ เพราะว่าธรรมชาติของพระพุทธศาสนานั้นก็เกื้อกูลผูกพันอยู่กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด ดังนั้นตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาจนถึงปัจจุบันนี้ กิจการพระพุทธศาสนาบางครั้งก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับป่าหรือว่าพื้นที่ในทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่ว่าวัดวาอารามที่มีแผนการจัดการดำเนินงานที่ดี อย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชเพิ่งเสด็จออก ประทานรางวัลธรรมจักรสีเขียว ซึ่งเป็นรางวัลที่กรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับคณะสงฆ์ในการดำเนินงานสำรวจวัดวาอารามที่สามารถเป็นมิตรและเกื้อกูลประโยชน์ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัดเช่นนี้นะครับมีประโยชน์อย่างยิ่งกับการอนุรักษ์และการฟื้นฟูและการดูแลรักษาป่าให้อยู่ร่วมกันกับชุมชนและมนุษย์เพื่อที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่วัดจะได้อยู่คู่กับธรรมชาติและธรรมชาติก็จะได้อยู่คู่กับวัดสืบไปครั้งเหมือนอย่างเช่นเมื่อครั้งพุทธกาลที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จอุบัติมาบนโลกนี้ก็ดีหรือตรัสรู้ก็ดีหรือก็ดีหรือว่าแสดงปฐมเทศนาหรือดับขันธปรินิพพานก็ใน ป่าไม้ทั้งสิ้น ฉะนั้นนี่ก็เป็นนโยบายสำคัญประการหนึ่งซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกันของส่วนราชการนะครับที่จะเอื้อเฟื้อให้กิจการพระพุทธศาสนากับกิจการของป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติยังเกื้อกูลกันอยู่ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาสำคัญประจำปีที่เราทราบกันดีก็คือในทุกเทศกาลวิสาขบูชานั้นเราจะมีกิจกรรมใหญ่เพราะว่าประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาของโลกฉะนั้นในวาระการประชุมในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งนี้ศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติวัดประยุรวงศาวาสจึงเสนอขอความเห็นชอบการจัดกิจกรรมวันวิสาขบูชานานาชาติวันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ ยี่สิบ ขึ้นนะครับซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้ก็เช่นเคยอย่างที่จัดทุกครั้งนะครับก็คือจัดที่ศูนย์ประชุมสหประชาชาติกรุงเทพมหานครผนวกกับที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมด้วยโดยจะจัดกิจกรรมนี้ในวันที่ สิบ พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นขอเชิญชวนพุทธบริษัททุกท่านร่วมกิจกรรมและร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมวันวิสาขบูชา ซึ่ง องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้เป็นวันสำคัญสากลของโลกไม่ใช่เพียงเฉพาะหมู่พุทธบริษัทเท่านั้น เพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระบรมครูและเป็นศาสดาเอกของโลกที่ทรงนำสันติภาพให้เกิดขึ้นในหมู่มวลมนุษยชาติ ฉะนั้นวันวิสาขบูชาจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่วันสำคัญของพุทธศาสนิกชน แต่ยังเป็นวันสำคัญสากลของโลกตามมติของสหประชาชาติ ดังนั้นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จึงเกิดขึ้น สอง ที่หลักๆ ก็คือ หนึ่ง คือที่ ศูนย์ประชุมสหประชาชาติ ถนนราชดำเนินนอก และที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม เชิญติดตามข่าวสารของกิจกรรมวันวิสาขบูชาได้นะครับ เรื่องราวสุดท้ายที่อยากจะใครจะนำเรียนกับ พุทธบริษัททุกท่านนะครับ ก็คือในเรื่องการแต่งตั้งแล้วก็การปกครองอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ ว่าตามมติของ บูรพาจารย์ของคณะสงฆ์มีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสเป็นต้นนะได้ทรงพระปรารภเอาไว้ว่าการคณะสงฆ์ทั้งปวงหรือการพระพุทธศาสนาทั้งปวงเนี่ยต้องตั้งต้นที่การปกครองให้มีประสิทธิภาพก่อน ถ้าการปกครองมีคุณภาพแล้วการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการเผยแผ่การศึกษาการศาสนศึกษาการสมบัติการสาธารณสงเคราะห์หรือศาสนสมบัติทั้งหลายก็จะดีตามมา ดังนั้นในเรื่องสุดท้ายที่จะนำเรียนก็เป็นเรื่องของการปกครองการบริหารการปกครองคณะสงฆ์นะครับ มีตามลำดับในวาระที่เป็น วาระ นำเสนอในมหาเถรสมาคมครั้งนี้มีเรื่องแรกนะครับ คือเรื่อง พระสังฆาธิการขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง การลาออกที่กล่าวนั้นก็คือพระสิทธิธรรมวิเทศวัดสะเกตนะครับ ท่านได้ขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกตเพื่อไปปฏิบัติศาสนกิจในสังกัดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก นี่เป็นประการแรกนะครับ คือ ท่านเจ้าคุณสิทธิธรรมวิเทศวัดสะเกตลาออกไปจากผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกตแต่ไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกครับ รายการที่สองคือขอเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็น ที่ปรึกษาเจ้าคณะนะครับ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิตมา เสนอยังมหาเถรสมาคมเพื่อขอให้พระราชพัฒนากร เจ้าอาวาสวัดปริวาสนะครับเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง นี่ก็เป็นกรณีของการแต่งตั้งท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนากรเจ้าอาวาสวัดปริวาสขึ้นเป็น ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งในหนกลางนะครับ ต่อไปคือการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิตมาเสนอมหาเถรสมาคมนะครับให้พระครูสุวัฒน์วรกิจวัดช้างอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดช้างและเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านแหได้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองอ่างทองครับ ต่อไปเป็นรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีนะครับด้วยเหตุที่ท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิราลังการเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเจ้าอาวาสวัดบางพระได้รับพระบัญชาจากสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสามทำให้ตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีว่างลงนะครับดังนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าคณะใหญ่หนกลางจึงมีลิขิตเสนอแต่งตั้งให้พระเทพวชิรปัญญาภรณ์ วัดชัยมงคลพระอารามหลวงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ดำรงตำแหน่งเป็นผู้รักษาการเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีปัจจุบันท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรปัญญาภรณ์นั้นเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีและเป็นเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลจังหวัดชลบุรีอยู่นะครับบัดนี้ก็มหาเถรสมาคมก็มีมติอนุมัติให้ ท่านเจ้าคุณรูปนั้นเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีครับ ต่อไปคือการเสนอแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งให้ พระครูสิริปุญญาภิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดสำโรงและเจ้าคณะอำเภอนครชัยศรีให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมครับ ต่อไปยังเป็นลิขิตของเจ้าประคุณสมเด็จเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับ คือเสนอแต่งตั้งให้พระครูพิพัฒน์จริยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดหนองกระทุ่มและรองเจ้าคณะอำเภอปากท่อเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีครับ ไปยังอยู่ใน การปกครองหนกลางนะครับ เจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิต ขอเสนอมหาเถรสมาคมให้แต่งตั้ง พระครูพิพัฒน์ธรรมรักษ์เจ้าอาวาสวัดทองมงคลและเจ้าคณะตำบลทองมงคลเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ต่อไปคือการขออนุมัติตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอนะครับ ซึ่งการเสนอขอ อนุมัติตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอนั้นมีสองรายการด้วยกัน จะขออนุญาตเรียน อธิบายประกอบกันเข้าถึง มหาเถรสมาคมได้กำหนดหลักเกณฑ์เอาไว้นะครับว่าการที่มีรองเจ้าคณะอำเภอนั้นปกติแล้วก็ต้องมีหนึ่งรูปนะครับ แต่ว่าหากว่ามีกรณีเป็นกรณีหลักเกณฑ์พิเศษข้อใดข้อหนึ่ง คือเป็นจังหวัดที่มีแนวชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านก็ดี เป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมก็ดี เป็นจังหวัดที่มีอาณาเขตกว้างหรือยาว และมีความหลากหลายทางสภาพภูมิศาสตร์และการคมนาคมก็ดี เป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและมีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่นก็ดี และประการสุดท้ายนะครับ คือเป็นจังหวัดที่มีผลการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมหรือแผนกบาลีของปีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยดีเด่น คือมีผู้สอบนักธรรมและธรรมศึกษารวมกันไม่น้อยกว่าได้ร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือร้อยละ หกสิบ ของจำนวนผู้เข้าสอบนะครับ หรือผู้สอบบาลีสนามหลวงและบาลีศึกษารวมกันไม่น้อยกว่าได้ร้อยละ สามสิบ ของจำนวนผู้เข้าสอบ กรณีเช่นนี้ก็จะมีการขออนุมัติ แต่งตั้ง ให้มีตำแหน่งนะครับ ไม่ใช่แต่งตั้งนะครับ ขออนุมัติให้มีตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอได้เพิ่มเติมนะครับ จากที่ผมได้เรียนหลักเกณฑ์มาดังกล่าวนี้นะครับ ก็มีการเสนอ โดยเจ้าประคุณสมเด็จเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ขอให้มีการเพิ่มตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยเหตุที่อำเภอบ้านโป่งนั้นมีจำนวนวัดถึง ห้าสิบหก วัด มีที่พักสงฆ์อีกสองแห่ง ฉะนั้นรวมเป็น ห้าสิบแปด วัดกับที่พักสงฆ์นะครับ อีกประการหนึ่งก็คืออำเภอบ้านโป่งนั้นเป็นอำเภอที่มีอาณาบริเวณกว้างขวาง มีภูมิสถานที่มีการคมนาคมและภูมิศาสตร์ที่ เรียกได้ว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจและเป็นแหล่งค้าขายเป็นพื้นที่ทางชุมชนและสังคมที่ คึกคักนะครับ ฉะนั้นอำเภอบ้านโป่งจึงสมควรที่จะมีรองเจ้าคณะอำเภอเพิ่มอีกหนึ่งรูป เพื่อเป็นการ แบ่งเบาภาระของเจ้าคณะอำเภอและรองเจ้าคณะอำเภอที่มีอยู่แล้วนะครับในการบริหารงานคณะสงฆ์ เช่นเดียวกันกับ อีกแห่งหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดราชบุรีเช่นเดียวกัน กรณีคล้ายคลึงกันก็คืออำเภอดำเนินสะดวกนะครับ เพราะอำเภอดำเนินสะดวกนั้นเป็นอำเภอที่มีแหล่งเศรษฐกิจการค้าการเกษตรอย่างกว้างขวาง แล้วก็ในปัจจุบันอำเภอดำเนินสะดวกไม่มีรองเจ้าคณะอำเภอ ฉะนั้นจึงเป็นภาระของเจ้าคณะอำเภอในการบริหารงานคณะสงฆ์ จากหลักเกณฑ์ที่ได้ปรารภไปแล้วข้างต้นนะครับ จึงเห็นสมควรให้มีตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอดำเนินสะดวกหนึ่งตำแหน่งครับ เป็นสองกรณีของการ ขออนุมัติตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอในจังหวัดราชบุรีทั้งสองรายการครับ และเรื่องสุดท้ายในเรื่องการปกครองคณะสงฆ์ที่จะนำเรียน ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านให้ทราบนะครับคือการขอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงนะครับ ในลิขิตของเจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าคณะใหญ่หนกลางเสนอต่อที่ประชุมมหาเถรสมาคมเพื่อขอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงคือวัดสามพระยาเขตพระนครกรุงเทพมหานครจำนวนสี่รูปนะครับรูปที่หนึ่งคือพระมหาวิทยาอภิชโวปริญญาธรรมเก้าประโยครูปที่สองคือพระมหาประภาสโชติเมธี ปริญญาธรรมเก้าประโยครูปที่สามพระมหากวีพัฒน์ญาณกวิ ปริญญาธรรมเก้าประโยคและรูปที่สี่คือพระมหาธีรศักดิ์ธีรกิตติ ปริญญาธรรมเก้าประโยคทั้งสี่รูปนะครับให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสามพระยาในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆกันรูปแรกคือฝ่ายเผยแผ่รูปที่สองคือฝ่ายเผยแผ่รูปที่สามและรูปที่สี่คือฝ่ายการศึกษา หลังจากที่ประชุมมหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบอนุมัติตามลิขิตของเจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าคณะใหญ่หนกลางแล้ว ทางกระบวนการก็จะได้ ขอประทานพระบัญชาแต่งตั้งขอพระวินิจฉัยเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชในการแต่งตั้งโดยมีพระบัญชาแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงตามระเบียบกฎเกณฑ์ต่อไปนะครับนี่ก็คือเรื่องของการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้คือวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเรื่องราวหลากหลายทีเดียวยังมีบางส่วนที่ไม่ได้นำเรียนกับพุทธบริษัททั้งหลายเช่นในเรื่องการจัดการศาสนสมบัติซึ่งผ่านการคัดกรองของคณะกรรมการพสปมาโดยรอบคอบแล้วแต่ว่า ไม่ได้มาเรียนให้ทุกท่านทราบเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีเนื้อหาลงไปในรายละเอียดที่ท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่จะได้เกี่ยวข้องในการช่วยกันสนับสนุนในการที่จะทำนุบำรุงกิจการพระพุทธศาสนาโดยตรงมากนักแต่อย่างไรก็ดีอย่างที่เรียนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นการปกครองคณะสงฆ์ก็ดีการศาสนศึกษาก็ดีการศึกษาสงเคราะห์ก็ดีการสาธารณสงเคราะห์ก็ดีการจัดการศาสนสมบัติและสาธารณูปการทั้งหลายก็ดีสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกิจกรรมสำคัญและกิจการสำคัญของคณะสงฆ์ซึ่งลำพังคณะสงฆ์จะดำรงอยู่อย่างเดียวไม่ได้โดยปราศจากการเกื้อหนุนของพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับฉะนั้นการนำเรียน สาระสังเขปของการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็เป็นสังเขปเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบและ ติดตามข่าวสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายละเอียดของแต่ละมติที่ประชุมซึ่งก็จะได้มีการเผยแพร่ลงใน เว็บไซต์ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติต่อไปนะครับวันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและขอนมัสการ และสวัสดีทุกท่านมาณโอกาสนี้ครับ